สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กะ มาพบพ้อกันอีกอะกับกิติมาสาบันดอนนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนา มื้อนี้หันน้ำแห้งละ แห้งแล้วเห็นหนทางไปแล้ว ถ้าแม่น้ำแห้งบนนี้กะทำนาปรังละ เห็นเห็นละ เห็นคลองละ โอ้โห มายังมายัง อย่าวือใส่เด้อ อย่าวือใส่กันเด้อ อยู่คนละฟากฝั่งน้ำ คงไปหากันบ่ได้นะ อยู่คนละฟากฝั่ง เลาะเล็มหญ้าอยู่ บ่ได้น้ำ น้ำลดแล้ว สักพักสักแป๊บก็ เบิดเดือนตุลานี่ก็ได้เอ็ดนาปังแล้วนี่เด้ น้ำแห้งละ น้ำแห้งละ เดี๋ยวไปทางภูผาบ่เห็นเลยมื้อนี้ทางภูเขา มือครึ้มหมอก เมฆหมอก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่เห็นเลย ภูเขามื้อนี้บ่เห็น อ้าว ควาย โอ้ย มีควายด้วย เล็มหญ้า อาบน้ำ โอ้ ควายอาบน้ำ โอ้โห ลงมาแล้วตัวนั้น ตัวนั้นก็ลงมาแล้วโห มาอาบน้ำแล้ว โอ้ เห็นเจ้าของบ่ เจ้าของ เจ้าของสิให้เมื่อบ้านละ เห็นเจ้าของ ลอยตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง ฟ้าเปิด บ่เปิดปานใด ฟ้าก็มีเมฆหมอกอยู่ แต่หากฝนหยุดตก หลังจากที่มันมื้อวานนี่ มื้อวานนี่ตกแล้วก็หยุดตกหยุดจนสามสี่เที่ยว เบิดมื้อเลยวานนี่ บ่ได้ออกห้องนอกบ้านเลย มื้อนี้ฟ้า ฟ้าโล่งอยู่ แต่มีครึ้มฝน ฟ้า ฟ้าบ่ ฝนบ่ห้วยนะ ฝนบ่ลง แค่มืด ท้องฟ้ามืด มืดครึ้ม มาแล้ว มาแล้ว เห็นเมื่อบ้านแล้ว เจ้าของ เห็นเจ้าของย่างลัดมา ฮู้จักทางเมือน่ะเนาะ ฮู้จักขนาดเลย เห็นเจ้าของ ทางเมือ เอาหมู่นะไปใส่ละหมู่นะ หมู่นะหาบ่มานะมื้อนะ มีท้องบ่คือเบ่งแท้ตัวนะ เบ่งอ่องร่องอยู่ แล้วอิ่มหญ้าบ่ อิ่มหญ้าหรือท้อง เบ่งคู่โตนะ เบ่งคู่โตเลย มาอิ่มหญ้าเนาะ อิ่มหญ้า เบ่งทุกโตเลย อิ่มหญ้าว่าซั่น ขึ้นเมื่อ ฝูงนั้นยังบ่มาเลย ฝูงอยู่โรงเรียนน่ะ ยังบ่เห็นมาเลย ขึ้นบ้านแล้ว ไปแล้ว เพราะว่าค่ำละสี่โมงห้าโมง เดี๋ยวนี้หกโมงมันมืดละ แต่ก่อนหกโมงมันจะ มันจะยังบ่มืด ตอนที่ที่ดำนาน่ะมันบ่มืด ยามเกี่ยวข้าวแล้วมันมืดนะหกโมง ตะเวนตกดินเร็ว มันมืดแล้ว ไปไปเข้าข้อเข้าแหลง ทางนี้มันหม่นพูดละ เขาป่าแล้วพูเข้าป่าละ โอ้ทางนี้โดดลงนี้ มาหมองนี้มันสิเลิกได้น้ำมันคลอง สามสี่เมตรพุ่นละซะความลึก ความลึก ความลึกของน้ำ ทางนั้นมันบ่ลึก บ่เป็นหยังดอกควายเนาะ มันก็ลอยละล่องไป แนวมันพุ่นละ แนวมัน ตัวเกิดตัวน้อยๆนี่ก็ลอยน้ำเป็น แนวมัน เพิ่นตึกกระดุงเพิ่นได้อยู่บ่เนาะบ่ได้ไปเบิ่งเพิ่น เรามีคนตึกกระดุงอยู่พุ ตึกสะดุ้ง ฝนตกมื้อเช้านี่เพิ่นได้ปลาอยู่บ่บ่ได้ถามเพิ่น บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ ฟ้าฮ้องโพดเฮ้ยฟ้าฮ้องเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้าง ก็เลยบ่ได้ไปเพิ่นเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้ง ที่จริงนี่คันแม่นฟ้าฮ้องนี่มันสิ บ่ลงเพิ่นว่าปลา ถ้าฝนตกฟ้าบ่ฮ้องนี่บ่เป็นหยัง แต่ถ้าฝนตกฟ้าฮ้องนี่ ปลาบ่ลง น้ำแห้งปลาจังลง เอ้า อันนี้เราอันงอยโคกงอยโคกอยู่บ่ลงน้ำบ่เมื่อบ่ บ่พากันเมื่อบ่สามแม่ลูกอันนี้ อันนี้สองแม่ลูกอันนี้ สองแม่ลูก สองแม่ลูกนี่กะ เอา รถหยัง มาแต่หนองผือ เที่ยวแล้วนะหนองผือนะ อันนั้นคือบุแทนเอาลงมาละอันน่ะเอา บุไปบุมาลงน้ำมาเลยพอ ลงอยู่บ่ เอามันก็ลงคือดังแท้ ทางนั้นมันก็ลงดังปีก่อนนั่นต้นตาลอันนี้น้ำท่วมเห็นแต่ปลาย ตอนเขื่อนแตกนะตอนเขื่อนอัน ภู ตอนเขื่อนอยู่น้ำอูนแตก เขื่อนอยู่ดงมะไฟเนาะตำบลขมิ้นน่ะแตก ต้นอัน ต้นตาลนี่เหลือแต่ปลาย ทีนี้มันก็สูงในละสองปีผ่านมาแล้วเนาะ แล้วน้ำเลิกได้บ่ฮะท่วมมาหนทางเนาะ ตอนอัน เขื่อนแตก วันนี้สองปีน้ำบ่มาน้ำบ่มีปลาเฮาบ่มี ตึกปลาเฮาบ่ได้ได้แต่ปลาตัวน้อย ปลาตัวใหญ่เฮาบ่ได้ อ้าวบ่เมื่อบ่สอนแม่ลูกอันนี้ สอนแม่ลูกอันนี้ก็บ่เดิน ดงเดินป่า เจ้าของบ่มาไล่เอาบ่ เจ้าของปล่อยให้เมื่อเองอาสาแม่ลูกอันนี้ สามแม่ลูก สิมาเส้นนี้บ่ สิความมานี้อยู่บ่ มันมีท่อนะมองนี้มันขามันลงไปท่อแล้วมันขึ้นบ่ได้มันมีขี้ตม ช่องบ่มีช่องบ่ขึ้นเนาะมีหอยางเลย จะลอยข้ามน้ำไปพุ่นลอยข้ามน้ำไปพุ่น เดือนหนึ่งแห้งบ่นี่ เดือนหนึ่งแห้งกะ เริ่มเอ็นหน้าปังแล้วเกี่ยวเขาแล้วล่ะ มื้อนี้ได้ลงมาทงย้อนว่าฝนบ่ตก มื้อก่อนน่ะกับมื้อซืนน่ะฝนตกก็เลยบ่ได้ลงมาทง มื้อก่อนน่ะแดดร้อน เมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อ มื้อนี้อากาศ อากาศครึ้มๆท้องฟ้าครึ้มๆแต่หากฝนบ่ตก ก็เลยได้ลงมา ก็สิไว้ลงมาแล้วเสียงฟ้าฮ้อง ตึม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 เปี้ยงปังเปี้ยงปังเปี้ยงปังอยู่บ่ได้ลงมา เอาสิมานี่บ่ จะข้ามน้ำอยู่บ่นี่ ข้ามมาข้ามมา สิว่าความฝันปานอันท่านผู้ชมฟังก็ เอฟ ซี ก็ เพื่อว่าไผแปลเป็นแปลถูก แปลเป็นก็ซื้อเอา แปลถูกก็ได้เงินเนาะ อันคนฝันผัดอยู่อันอยู่บ้านบ้านนั่นนอก ผู้หมุนพายุกรุงเทพติ อยู่กองสลาก ผู้ใดฝันแม่นผู้ใดฝันตรงกับโอ้แซมขนาด ตั้งแต่มื้อพู้นละ มื้อที่เว้าตั้งแต่ดนๆพู้นละ แต่สูตรที่เอ็ดได้หันสูตรมีเก้า ได้เก้างวดนี้ แล้วก็ฝันว่าอัน ผู้ชายขี่รถจักรยานล้อเดียวนั่นล่ะ แต่ถ้าเป็นคนนี่มันสิเป็นศูนย์ห้า แต่ถ้าเป็นผีนี่มันสิเป็นศูนย์หก แต่ถ้าตีจักรยานนี่มันจะเป็นศูนย์เจ็ด พู้นนะขนาดนะเพิ่น อันนี้ก็คือคือว่าปันฟังค่ะเป็นแนวทาง เพื่อฝันฝันดีฝันฝันได้นะ อันนี้คือกะเงินอยู่ในกระเป๋าท่านนะคะ สลากก็อยู่กรุงเทพนะคะ คนที่ออกสลากก็อยู่กรุงเทพ เงินก็อยู่ในกระเป๋าท่าน อันนี้ท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นเรื่องของท่าน แต่เว้าให้ฟังค่ะเผื่อมันมันได้มันโดนนะ เผื่อโดนเผื่อได้ค่ะ ก็เลยว่าความฝันมันฟังสิดอก ถ้าถือก็ถือ ถ้าบ่ถือก็คือบ่ถือ เดี๋ยวไปแล้วเมื่อแล้วมาละ ควายจะกลับบ้านแล้วผู้ใด เมื่อแล้ว เจ้าของมามาไล่เอากับเมื่อนะ ฮอดยามกับเมื่อฮอดยาม อันนี้เมื่อทางนี้คือบ่เลิกปานใด น้ำแห้งน้ำเริ่มแห้งแล้ว อ้าว อ้าว ยังไปอันซนซนซนอยู่เนาะคำชื่อควายเนาะคำชื่อว่าควายเนาะ ต้นไม้ต้นตอกนี่ หักระเนระนาดเบิด มันไปเพื่อนี่โอ้ยล้มตุ่มตีมตุ่มตีมเลย ต้นไม้หยังกันนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขึ้นบ้านละ อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เมื่อแล้วเมื่อไวๆ แสดงว่าควายคลองนั้นบ่มาบ่ลงมาควายคลองนะ คลองอยู่อันโรงเรียนอยู่อันบ้านพักนะ ท้องฟ้ามันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะท้องฟ้า มันจะเป็นมืดๆแบบนี้แหละ แค่ฝนบ่ตกซื่อๆหากจะมาสิมาตอนไหนล่ะ มันมืดแบบนี้แหละขี้ฟ้ามันก็ไหลอยู่เนาะ ก้อนเมฆก็ดี รอบๆที่ทางนี้หันแจ้งแหน่จังหน่อยบางๆ มันมืดมัวหลายจนไปเห็นฮอดอันภูลังกาเลย ภูลังกากับภู อยู่ฝั่งลาวนะภูสลัวสลัวแต่ก่อนเคยมาถ่ายเนี่ยเคยเห็นภู อันนี้มันมืดมันสลัวบ่เห็น หมอกเยอะบ่ หมอกฝนเยอะ มีเมฆมีหมอกฝนหลาย คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามาชมช่องกิตติมาสาวบ้านดอนนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนสุ- สุขภาพดีนะคะ แข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง ไปใส่มาใส่กระหาย พ้นจากอุบัติเหตุเลยค่ะ สิ่งร้ายให้หนีไกลๆ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนสมหวัง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง โชคดีมีตังค์ใช้เยอะๆนะคะ สุขภาพดีค่ะ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะจ๊ะ โชคดีจะเป็นของท่านทุกคนนะจ๊ะ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า